รีครับ คุณแม่ของพฤหัสเล็กสิทธิ์ชุนทองซึ่งเป็น
ขอเชิญนักชกผู้ดูเดือด
นี่แรมโบ้ก็มาล่ำลาผู้ชมแล้วครับ
ขึ้นมอบ
มีเสื้อสามารถมาขอประกาศ
คู่นี้ ในวันนี้เนี่ย
พักสองเดือนแล้วก็มอบดอกไม้ให้กับ นักมวยทั้งสองซึ่งเป็นผู้ชนะเข้ามาแล้วทั้งคู่หลังสวนก็ชนะ
แรมโบ้พบสิริพรอิสระแดง
แล้วก็พฤหัสเล็กก็ชนะ
มอบดอกไม้ให้กับนักมวยคู่เอก
แรมโบ้ก็เคยขึ้นมามอบ ดอกไม้ให้ผู้ชมก็เฮฮาครับสวมเสื้อสามารถโก้ไปเลยแรมโบ้วันนี้แล้วก็ขอพักสองเดือนพักให้ร่างกายหายดีระหว่างพักก็
ก็ขอเวลา
โปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณก็จ่ายเงินเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทให้จนกว่าจะกลับมาชกเป็นปกติมาดูสิครับแรมโบ้ ผู้ชมก็เฮฮาครับนี่เป็นนักมวยขวัญใจมหาชนประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แล้วก็ขณะนี้ก็ยังเป็นขวัญใจอยู่ นี่พันตรีธีระนาวังวราครับให้คะแนน แล้วก็เลิศศิลป์ธรรมนิยมครับให้คะแนนเหมือนกันวันนี้กรรมการดาวรุ่งมาให้คะแนนและข้างบนนั้นดาวโรจน์ครับดาวค้างฟ้าบาบู ยกที่หนึ่งและสองรวมกันครับ พระเล็กสิทธิ์ชุนทองสวมเกงสีแดงครับมาขามครึ่งข้อหุ่นนะครับ เตี้ยล่ำ หลังสวนพันยุทธภูมินั้นก็ รูปร่างสูงยาวกว่า มวยคู่นี้พบกันมาแล้วสองครั้งนะครับ ครั้งแรกนั้นพระเล็กชนะครั้งที่สองหลังสวนชนะนี่คือไฟที่สาม พระเล็กนั้นสุภาพบุรุษสังเวียนครับนักชกปริญญาตรีนี่คุณชนายพองสุภาเทรนเนอร์และผู้จัดการของหลังสวนพันยุทธภูมิ ทั้งคู่นี่นะพระเล็กในปีนี้ยี่สิบเก้านะครับแต่ทะเบียนบ้านนะอายุยี่สิบแปดจริงๆแล้วตัวจริงอายุยี่สิบเก้าชกมวยมาก็ปีนี้ก็ย่างเข้าปีที่สิบหกแล้วครับ อายุมวยนั้นเกินครึ่งชีวิต ชกมวยจนมีบ้านสองหลังแม่หลังหนึ่งตัวเองหลังหนึ่งหลังหนึ่งของตัวเองนั้นราคาเจ็ดแสนบาทซื้อเงินสดแล้วก็มีที่ดินอีกต่างหากปลูกหอพักให้เช่าเงินฝากนี่ก็ปกปิดแล้วครับ เป็นนักมวยถึงถ้า ชกมาแล้วนี่เก็บเงินเก็บทองได้ก็เฉียดเฉียดสามล้านแล้วหลังสวนนี่ก็ไม่ใช่เบา เงินนั้นสามสี่แสนซื้อทาวน์เฮาส์ที่สำโรงแล้วก็ซื้อปลูกบ้านให้พ่อให้แม่ที่จังหวัดพะเยา เป็นมวยที่มีวินัยดีทั้งคู่ครับ รู้จักกินกินรู้จักเก็บรู้จักใช้ นี่เป็นยกที่หนึ่งและสองรวมกันครับขึ้นมายกที่หนึ่งนั้นขึ้นมาหลังสวนได้เปรียบห้าต่อสี่ หลังสวนนั้นฉายาของเขาคือขุนเข่าไร้น้ำใจโดนเจาะยางไปแล้วครับ จับได้เมื่อไหร่ก็โอ้โหแกตีนี่ ทะเลาะไม่เลิกแล้วครับ พฤหัสเล็กนั้นมวยเหลี่ยมเยอะ ผ่านศึกเหนือเสือใต้มาอย่างโชคโชนและเป็นคนเดียวแล้วครับที่ชกมวยไทยแล้วก็น็อกพฤหัสเอ่อน็อกสามารถพยัคฆ์อรุณได้ แชมเปี้ยนก็สามตำแหน่ง ปัจจุบันก็ยังเป็นแชมเปี้ยนรุ่นหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ของเวทีลุมพินี หลังสวนนั้นอดีตแชมเปี้ยนรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์และสละตำแหน่งไม่มีคนท้าชิงเพราะใครก็ไม่กล้าสู้กับหลังสวนแล้วครับ ผ่านศึกเหนือเสือใต้มาอย่างโชคโชนพอๆกันทีเดียว นี่ย่างเข้ายกที่สองครับหลังสวนนั้นสวมกางเกงสีน้ำเงินครับสูงยาวกว่า วางแข้งซ้ายไปดอกหนึ่งชายโครง พฤหัสเล็กนี่ชกมวยได้ทุกรูปแบบนะครับ เป็นนักมวยที่ว่าเรียกว่าฆ่าไม่ตาย ชกและยืนหยัดมาโดนถีบยันล้มลงไป นี่เป็นหนึ่งและสองนะครับสามสี่แล้วเดี๋ยวเราดูกันเต็มเต็ม พฤหัสเล็กเจาะยางไปอีกทีหนึ่ง หลังสวนก็ยังไม่ปล้ำเข่าครับขุนเข่าไร้น้ำใจวันนี้ยังยืดหยุ่นอยู่ยังเล่นกันวงนอก วางแข้งซ้ายไปทีหนึ่งก็ยังไม่เข้าเป้าพฤหัสเล็ก อาวุธหลักของเขาครับตบหมัดหนึ่งสองแล้วยิงแข้งตาม อายุอานามของหลังสวนปีนี้ก็ยี่สิบสองครับอ่อนกว่าพฤหัสเล็กยี่สิบเจ็ดปีหมดยกที่สอง
ยกที่สอง End of round two.
เรากลับมาดูภาพช้าการเตะเจาะยางครับหมัดหนึ่ง ขึ้นไปแล้วก็เตะเจาะยางข้างล่าง นี่ครับเตะหลังสวนมีอาการทีเดียวครับ พฤหัสเล็กกันหนึ่งสองแล้วก็เตะล่างหมัดหนึ่งสองต่อยเราระแวงนี่นะครับเรากลับมาดูการซ้อมของพฤหัสเล็ก ผูกนวมไว้ที่โคนเสาแล้วเจาะยางอย่างนี้ นี่คุณชนายผ่องสุภาครับ ก็บอกว่ายกนี้แล้วนะเดินเลยนะ ขุนเข่าไร้น้ำใจกำลังจะเดินแล้วเดินขนาดไหนเดี๋ยวเราดูกันต่อไปนี่คุณแม่ร้วนคุณธารีก็เป็นผู้จัดการเป็นเทรนเนอร์ของลูกชาย นี่แม่แม่นะครับสิทธิ์ชุนทองนั้นพ่อของพระเล็กนั้นชื่อกิมชุนกิมนั้นแปลว่าทองครับก็เป็นสิทธิ์ชุนทอง พ่อพระเล็กก็เสียชีวิตไปแล้วครับ เหลือแต่แม่แม่ก็ทุกครั้งที่ลูกมา ชกก็แม่ก็ต้องตามมาเชียร์มาสอน ยกที่สามครับหมดยกที่สองนั้น หลังสวนทำอาการไม่ดีโดนเตะเจาะยางแล้วทำท่าจะเป๋ผู้ชมก็เลยให้ได้เปรียบแค่สิบต่อเก้าโอ้โหคุณชนายบิดแล้วครับนี่เป็นจอมเชียร์เอ็กไซที่สุดในเมืองไทยในยุคปัจจุบันนี้แล้วครับ เอาแล้วครับขุนเข่าไร้น้ำใจทำงานแล้วโอ้โหทำงานทั้งข้างบนข้างล่างครับ ข้างล่างป่าไหนก็ทำงานไปด้วย เอาแล้วครับขุนเข่าไร้น้ำใจชวนทะเลาะแล้วเดินแล้วเพื่อนเล็กก็เจอมวยเดินอย่างนี้ก็เหนื่อยหน่อยแล้วครับ สองไฟมาแล้วไฟที่ผ่านมาเจอกับแรมโบ้เดินเหมือนกันไฟนี้ก็เอาแล้วครับขุนเข่าไร้น้ำใจ ล็อกแล้วเด้งตี เดินแทงแล้ว กอดแล้วตีหลังสวนนี่เป็นมวยประหลาดอยู่อย่างหนึ่งครับกอดแล้วไม่ต้องแต่งตัวจับได้แล้วตีเลย แต่งตัวนั้นหมายถึงการสอดแขนไปมาเพื่อจะหาเหลี่ยมดีๆครับหลังสวนไม่จำเป็นต้องแต่งตัวนี่แหละครับกอดได้แล้วก็ตีได้ทุกท่า โอ้โหดูสิครับดูป๋าไหนของเรา เอาละครับหลังสวนล็อกแขนพลาดเล็กพลาดเล็กพยายามโต้เหมือนกัน แหมวันนี้สุภาพบุรุษสังเวียนอือหือดูป๋าไหนสิ ขุนเข่าไร้น้ำใจนี่แหละครับตีแต่ละครั้งนี้ไม่อยากจะคิดสงสาร พฤหัสเล็กพยายามจะดิ้นแล้วแทงเหมือนกันดิ้นแล้วแทงโต้เหมือนกันดูสิครับขย่มแล้วได้ใหญ่แล้วครับวันนี้ชกพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ เป็นมวยที่ ชกแล้วไม่ต้องแต่งตัวครับดูสิครับจับยังไงแกก็จับแทงได้หมดแล้วแขนขวาของแกสังเกตแขนขวาของหลังสวนนะครับล็อกแขนซ้ายของพฤหัสเล็กไว้แล้วก็เผลอก็ล็อกข้างบน การล็อกแขนของคู่ต่อสู้นั้นทำให้โดดตีแล้วครับนี่เรียกว่าโดดตีโดดตี พอคู่ต่อสู้จะยกขาป้องกัน ยกขาป้องกันเข่าแกก็โดดเพื่อไม่ให้หลบขาคู่ต่อสู้ แล้วยิ่งหลังสวนสูงกว่าอย่างนี้โดดตีแต่ละทีนี่แหมเข้าเกือบถึงก้านคอทีเดียวดูสิครับแกโดดตีนี่หน้าอกหน้าใจนี่อือหือ นี่แหละครับโอ้โหถึงหัวไหล่ สูงกว่าแล้วยังโดดด้วยดูสิครับพฤหัสเล็กพยายามจะยกขาบังไว้แล้วก็ถอยหลังมาแทงยกขาบังหลังสวนรู้แกก็โดดตีทีเดียวอือหือดูสิครับ เสียงคุณชายคุณธาลีแจ๋วแจ๋วแล้วตะโกนสอนน้องชายไปด้วยครับ พฤหัสเล็กนั้นครอบครัวเรียกว่าทำธุรกิจบัตรมวยหมดแม่เป็นหัวหน้าคณะ โดนเด้งตีอือหือ แม่หัวหน้าคณะและเทรนเนอร์พี่ชายช่วยสอนและเป็นพี่เลี้ยงน้องชายก็เป็นพี่เลี้ยงตัวเองชก พฤหัสเล็กลำบากแล้วครับยกสามนี่ ดูหลังสวนแกดูเซฟแกโดดตี เตี้ยกว่ายกเข่าป้องกันก็ลำบากแล้วหลังสวนแกยังโดดอย่างนี้อีก อือหือ เหลือเกินจริงๆครับขุนเข่าไร้น้ำใจคนนี้ นักมวยจากพะเยา ชื่อหลังสวนนะครับแต่บ้านอยู่เมืองเหนือ พฤหัสเล็กแม่เจอ กลเม็ดวัวพันหลักอย่างนี้ก็ลำบากแล้วครับแกทะเลาะไม่เลิกชวนทะเลาะไปเรื่อยแล้วก็ นัวเนียไปตลอด แล้วความที่นี่นะครับเด้งตีอีกแล้วแม่เข่าของแกนี่พุ่งมาจากข้างหลังแล้วปักพฤหัสเล็กพยายามฟันศอกสลับหมดยกที่สาม โอ้โหวันนี้ รถเดินทางเดียวครับเหมือนรถวันเวทีเดียวยกสามนี่ นี่นะครับมวยที่จับแล้วตีแล้วแทงโดยที่ไม่ต้องแต่งตัวแต่งตัวนั้นหมายถึงการสอดไปสอดมาเพื่อจะหา จังหวะล็อกให้ดีๆแล้วก่อนจะตีเข่าแต่หลังสวนนั้นไม่ต้องแต่งตัวครับตีได้ทันทีแล้วเด้งอย่างนี้พฤหัสเล็กพยายามยกขาบังแกก็โดดตีเพื่อหลบขาพฤหัสเล็ก ดูอีกทีครับ แทงซ้าย แล้วก็โดดนี่แหละครับอืมใช้แรงเหวี่ยงตีด้วยแรงเหวี่ยงครับมันปักเข้าไปเหลือเกินแม่ปาไหนยิ้มครับ
มียับซ้ายยับซ้ายแล้วแทงแล้วปั้มตี
มียับซ้ายยับซ้ายแล้วเดินปล้ำตีเลย เข้าใจไหมลูกอือหือป๋าไหนนั้นนอกจากมีลูกที่เกิดจากภรรยาแล้วก็ยังมีลูกอีกคนนึงคือหลังสวนพันยุทธภูมินะครับ
ยกที่สี่
ยกที่สี่ยกที่สามนั้นแหม รถเดินทางเดียวครับผู้ชมก็เลยให้หลังสวนพันยุทธภูมิได้เปรียบถึงสี่ต่อหนึ่งนี่ยกที่สี่ครับเอาอีกแล้วขุนไข่ขุนเข่าไร้น้ำใจ เดินนัวเนี้ยดูสิครับ อื แกล็อกแล้วหายใจหายคอไม่ทันพฤหัสเล็กพยายามจะทัดมาลาเหมือนกันใช้ศอกทัดมาลา แต่เดินบี้ติดๆอย่างนี้นี่พฤหัสเล็กซึ่งเป็นมีหมัดเป็นทีเด็ดก็ออกหมัดไม่ได้พยายามจะรัดเอวงัดขึ้นมาอีกล็อกแขนครับใช้แขนขวาล็อกแขนซ้ายพฤหัสเล็กไม่ให้ทำงานแล้วเด้งตี เหลี่ยมเข่าของค่ายผ่องสุภาอาค่ายของคุณชนายนี่ สำหรับหลังสวนนั้นมีลูกล็อกแขนนี่แหละครับเป็นทีเด็ดล็อกแขนไม่ให้คู่สู้ทำงานแล้วก็เด้งตีทันที เอาอีกแล้วครับพฤหัสเล็กนี่เปิดตำรารับไม่ทันครับแหมเจอมวยใหญ่กว่าสูงใหญ่เหลือเกินอย่างนี้ก็ลำบากพยายามฟันศอกดัก มานี่นะครับดูแกเด้งตีหลังสวน หลังสวนนี่พักหลังๆนี่เจอแต่มวยใหญ่ทั้งนั้นแม่พอมาเจอมวยเล็กนี่สบายแกครับล็อกแขนพฤหัสเล็กไว้อีกแล้วดูสิครับแขนขวาก็ล็อกไว้ พฤหัสเล็กก็เหลือแขนข้างเดียวอือหือปาไหนบิดแล้วบิดบิด